ราชินีพลิกสวรรค์ตอนที่ 283 ข้าเป็นคนเห็นแก่ผู้ชายรูปงามหรือ ฮะ คุณชายจิ่งคือคนที่ตระกูลหลงเลือกมาหรือ หลังจากที่หลงจิ่งได้ยินประโยคนี้ก็ไม่รู้ว่าจะรู้สึกอย่างไรใจเต้นทันทีความลุกลี้ลุกลนเผยออกมาจากจิตใจเล็กน้อยเขามองนางด้วยดวงตาที่สดใสในระหว่างสีหน้าที่หยอกล้อของนางความลุกลี้ลุกลนนั้นก็ค่อยๆสงบลง ตระกูลหลงเลือกคนแล้วจริงๆแต่ไม่ใช่ข้าหลงจิ่งพูดอย่างสงบนิ่ง เจียงหลีเลิกคิ้วเดินไปมาสองก้าวจู่ๆก็พูดขึ้นมาว่าหรือว่าที่คุณชายจิ่งมาที่นี่ในวันนี้เพราะวางแผนเสนอตัวเองอย่างนั้นหรือ คำพูดที่เต็มไปด้วยความหยอกล้อทำให้หลงจิงหรี่ตาทั้งสองข้างแล้วยิ้มเล็กน้อยถ้าหากว่าฝ่าบาทหวังให้หลงจิงเข้าวังเช่นนั้นที่หลงจิงมาวันนี้ก็เพื่อเสนอตัวเอง เขาพูดเช่นนี้กลับทำให้เจียงหลีอึ้ง นางหัวเราะแล้วส่ายหน้าปฏิเสธช่างมันเถอะคุณชายจิ่งมีความสามารถและรูปงามเช่นนี้นายท่านหลงคงโกรธมากจนมาตามตัวคืนจากข้าถ้าหากข้าไม่ปล่อยไปเกรงว่าแม้แต่ราชบัลลังก์นี้เขาก็คงจะมาพลิกหา แววตาที่หยอกเย้าของเจียงหลีทำให้หลงจิงใจกระตุกทีหนึ่ง นางรู้ดีทุกอย่างจริงๆเพียงแต่สิ่งที่ทำให้หลงจิงไม่เข้าใจก็คือในเมื่อเจียงหลีเดาความคิดของหลงจิงถูกทำไมถึงยังไม่ลงมือ ฝ่าบาทล้อกันเล่นแล้วหลงจิงมองต่ำเจียงหลีหุบยิ้มแววตาเป็นประกายข้าล้อเล่นอยู่หรือไม่ใจของเจ้ารู้ดี หลงจิงเงยหน้าขึ้นมองเจียงหลีเหมือนว่าอยากจะดูว่าจะได้อะไรจากการวิเคราะห์สีหน้าของนางแต่ท้ายที่สุดกลับไม่ได้อะไรเลย ข้าจะพยายามห้ามหลงจิงรับปาก เจียงหลียิ้มขึ้นมาข้าให้โอกาสนี้กับเจ้าแต่ถ้าหากว่าเจ้าห้ามไม่ได้ล่ะ หลงจิงยืดอกมองไปยังเจียงหลีเช่นนั้นตระกูลหลงก็จะรับผิดชอบผลที่ตามมา หอหีบระเรืองงูจิงทันใดนั้นเจียงหลีก็เรียกชื่อเขา ในดวงตาที่สดใสของหลงจิงสะท้อนท่าทางของนาง จำคำที่เจ้าพูดไว้ในวันนี้สายตาของเจียงหลีมองเพ่งไปที่เขา หลงจิงแววตาเปล่งประกาย แล้วถามว่าทำไมท่าทางที่ปฏิบัติต่อข้าถึงไม่เหมือนกันพูดกันตามตรงระหว่างเขาและเจียงหลีไม่ได้มีสัมพันธ์ส่วนตัวความคิดนั้นของเขาก็เก็บซ่อนไว้ในใจของเขาคนเดียวไม่ได้บอกให้นางรู้เช่นนั้นแล้วอะไรที่ทำให้นางอดทนต่อเขาต่อตระกูลของเขา หอหีบระเรืองงูจิ่งเจ้าถือเป็นเพื่อนสนิทของลู่เจี้ยพูดจากใจข้าไม่อยากเป็นศัตรูกับเจ้าเจียงหลีให้คำตอบ แต่ว่านี่กลับไม่ใช่สิ่งนั้นที่ในใจเขาแอบรอคอยในเมื่อท่านลืมเขาไม่ได้ทำไมต้องหาสามีใหม่ เจ้ามาวันนี้ก็เพื่ออยากจะถามคำถามนี้ใช่ไหมเจียงหลีเผยรอยยิ้มที่คาดเดาออกมา หลงจิงมองนางที่อยู่ตรงหน้าพยักหน้ายอมรับใช่ ข้ามีจุดประสงค์ของข้าเจียงหลีกลับให้คำตอบที่กำกวม ท่านอยากทำให้คนเลวทั้งหลายเหล่านั้นออกมาหลงจิงพูด เจียงหลีไม่ได้ปฏิเสธตามนั้นก็แล้วกันเจ้าดูวิธีแบบนี้ไม่ได้เหนือชั้นอะไรแต่กลับได้ผลอย่างมาก หลงจิงไม่ได้พูดตอบเพราะคำพูดนี้เขาก็เลยต้องยอมรับ เจียงหลีทันใดนั้นเขาก็ตะโกนเรียกชื่อของนาง เจียงหลีไม่ได้สนใจรอเขาพูดต่ออย่างสงบ ในแววตาของหลงจิงมีความลังเลอยู่แวบหนึ่งถึงพูดอย่างช้าๆว่าถ้าหากข้ายอมเข้าวังท่านจะยอมรับหรือไม่ หลังจากที่ถามคำถามนี้ออกไปเขาเป็นกังวลเขาไม่รู้ว่าสาวน้อยจะสามารถเข้าใจความหมายในคำพูดของเขาได้ไหม เสียสละเพื่อตระกูลหรือเจียงหลีหัวเราะอย่างหยอกล้อขึ้นมา หลงจิงส่ายหน้าเต็มใจยอมในดวงตาที่สดใสของเขามีความร้อนแรงและความหวัง เจียงหลีมองเขาอย่างจริงจังไม่ได้ตอบกลับในทันที แต่ในตอนที่นางเพ่งมองหลงจิงกลับเริ่มกระวนกระวายขึ้นมาเขารู้อยู่แก่ใจว่าในความสัมพันธ์นี้เขาไม่เหมือนกับลู่เจี้ยและเจียงหลีแบบนั้นแต่เป็นความรักที่ขิงก็ราคาก็แรง เมื่อเขาตกอยู่ในจุดเริ่มต้นของความปรารถนาก็สามารถครอบครองได้เพียงพื้นที่เล็กๆในความสัมพันธ์นี้ นอกเสียจาก สักวันหนึ่งเจียงหลีจะหวั่นไหวกับเขาจริงๆชอบเขาขึ้นมาจริงๆทำไมต้องเป็นเจียงหลีคนเดียว บางทีนี่อาจจะเป็นจุดที่คล้ายกันระหว่างเขาและลู่เจี้ยสายตาที่ใช้มองคนของทั้งสองดีเหมือนกัน เจ้าไปเถิดเจียงหลีพูด ทันใดนั้นคำพูดสามคำก็ทำให้ใจที่กระวนกระวายของหลงจิงผ่อนคลายลงแต่ก็เต็มไปด้วยความผิดหวัง คุณชายจิ่งควรจะได้ท่องยุทธภพอย่างอิสระได้ชื่นชมสรรพสิ่งมีหัวใจอิสระไม่ควรติดอยู่ในวังถูกผู้คนใส่ร้ายป้ายสีเจียงหลีพูดอย่างสงบนิ่ง คนที่ยอดเยี่ยมควรค่าแก่การชื่นชม และนางก็ไม่ใช่กษัตริย์ที่เห็นแก่ความรูปงามแบบนั้น หลงจิงใจเต้นดวงตาที่สดใสเผยให้เห็นความตะลึงเล็กๆคาดไม่ถึงว่านางจะเข้าใจเขา ตุบณเวลานี้หลงจิงรู้ว่าใจของเขาถลำเข้าไปอย่างไม่สามารถควบคุมได้แล้ว ในตอนที่เจียงหลีพูดประโยคนี้ออกมาใจของเขารับรู้ได้โดยตรงก็คือเขายินยอมสละความอิสระที่เขาใฝ่หาเพื่อผู้หญิงที่อยู่ตรงหน้า แต่ว่าเขามีสิทธิ์อะไรที่พูดออกไป เจียงหลีถ้าหากว่าท่านกับข้าเจอกันก่อนก็คงดีหลงจิงยิ้มออกมาอย่างเจ็บปวดแล้วเดินออกไปจากตำหนักหวงจีอย่างช้าๆเจียงหลีมองส่งเขาจากไปตลอดจนร่างของเขาลับไปจากสายตานางถึงพูดพึมพำเบาๆถึงแม้ว่าจะเจอกันก่อนคนที่ข้าจะรักก็ยังคงเป็นลู่เจี้ยเพียงผู้เดียว ความรู้สึกที่คลุมเครือของหลงจิงแต่นางกลับสามารถมองออก ยิ่งไปกว่านั้นยังมีข้อความเหล่านั้นที่ลู่เจี้ยทิ้งเอาไว้ ในตอนนั้นที่ลู่เจี้ยรับรู้ถึงความรู้สึกที่คลุมเครือนี้ของเขาก็กำหนดแล้วว่าต้องถูกลู่เจี้ยหลอกใช้นางไม่ต้องทำอะไรหลงจิงจะเลือกทำในสิ่งที่ควรทำเพราะหัวใจของตัวเอง เจียงหลีถอนหายใจเบาๆมองไปไกลๆด้วยสายตาที่สับสน อาหลี พี่สะใภ้ตัวน้อย เสียงของทั้งสองดังมาจากนอกตำหนักหวงจีทำลายแววตาที่มัวหมองของนาง นางยิ้มอย่างจริงใจออกมาแล้วหันตัวเดินไปต้อนรับ ในตอนที่นางพบกับทั้งสองคนนอกจากพวกเขายังมีลู่จ้าน ฝ่าบาท ลู่จ้านมองนางแวบหนึ่งแล้วทำความเคารพอย่างนอบน้อม พวกเจ้าอยู่ด้วยกันได้อย่างไร ในตอนที่เจียงหลีส่งคนไปรับลู่เสวียนและเจียงเฮ่ากลับประเทศแต่ลู่จ้านอยู่ในประเทศสุยหัน หลังจากได้รับข้อความกระหม่อมก็ได้ไปที่ซีเฉียนมารอบหนึ่ง ลู่จ้านตอบ เดิมทีเป็นเช่นนี้ เจียงหลีเข้าใจในทันที อาหลี เจียงเฮ่ามาถึงตรงหน้าเจียงหลีสังเกตด้วยแววตาที่สับสนแล้วถึงถามว่า เจ้าไม่เป็นไรใช่ไหม เขาไม่รู้ว่าการตายของลู่เจี้ยมีผลกระทบต่อน้องสาวมากแค่ไหน ยิ่งเกลียดตัวเองในช่วงเวลานี้ที่ไม่อยู่เคียงข้างน้องสาว ข้าสบายมากเจียงหลียิ้มแล้วตอบ แต่ข้าไม่สบาย ลู่เสวียนพูดด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม เจียงหลีและเจียงเฮ่ามองเขาพร้อมๆกันลู่จ้านก็ยืนก้มหน้าอยู่ข้างๆ เจ้าเป็นอะไร เจียงหลีพูดอย่างน่าขัน ลู่เสวียนมองนางด้วยแววตาที่เต็มไปด้วยความสับสนและเสียใจซักถามด้วยเสียงเข้มว่า ท่านพี่เพิ่งจะเสียไปทำไมเจ้าถึงคัดเลือกหนุ่มรูปงามเข้าวังเร็วเช่นนี้ ราชบัลลังก์อะไรนั่นลู่เสวียนไม่ได้สนใจอยู่แล้ว ที่เขาสนใจก็คือความรักที่เขาเชื่อว่าซ้อตัวน้อยคนนี้มีต่อพี่ชายของเขา เจียงหลีนิ่งไปยกมือขึ้นเขกหัวเถาทีหนึ่งแล้วด่าว่า เจ้าเห็นว่าข้าเป็นคนมักมากในกามเช่นนั้นเลยหรือ จะรู้ได้อย่างไรลู่เสวียนเอามือกุมหัวพยักหน้าอย่างจริงจัง เหมือน
ขอบคุณสำหรับการรับฟังช่อง Chentaitai ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ